บ้านโคกสี หมู่ที่ แปด ตำบลดอนเตย อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เดิมชื่อบ้านขี้หมาเผาะ โดยชาวบ้านเดิมอพยพมาจากบ้านนาสีนวล ซึ่งห่างจากที่ตั้งปัจจุบันประมาณ ห้า กิโลเมตร โดยสาเหตุที่อพยพ เนื่องจากเกิดโรคฝีดาษ และอหิวาตกโรคระบาด ทำให้ชาวบ้านล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงได้อพยพมาตั้งหมู่บ้านใหม่ ในที่ตั้งปัจจุบัน ซึ่งในช่วงแรกได้ตั้งชื่อว่า บ้านขี้หมาเผาะ แต่เนื่องจากชื่อไม่เป็นมงคล จึงได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบ้านโคกสีจนถึงปัจจุบัน อาณาเขตติดต่อของบ้านโคกสี บ้านโคกสี ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ราบลุ่ม อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอนาทม ไปทางทิศตะวันออก ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ทิศเหนือติดกับบ้านโนนอุดมดี ทิศใต้ติดกับบ้านดอนเตย ทิศตะวันออก ติดกับบ้านสามแยก ทิศตะวันตก ติดกับบ้านหมู่มน ปัจจุบัน บ้านโคกสี ผลจากการสำรวจข้อมูลจำเป็นพื้นฐาน จปฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน ประชากรรวม ห้าร้อยหกสิบ คน แยกเป็นชาย สองร้อยหกสิบเก้า คน หญิง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน และมีรายได้เฉลี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบหก บาท ต่อคนต่อปี ลักษณะทั่วไปของบ้านโคกสี พื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านโคกสี เป็นที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การทำการเกษตร ทำนา ปลูกข้าว ปลูกพืชไร่ ไม้สวนทุกชนิด เช่น ปลูกยางพารา ปาล์มน้ำมัน เงาะ ทุเรียน มะม่วง มันสำปะหลัง สภาพดินมีความอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล จึงไม่เป็นปัญหาเดือดร้อนเกี่ยวกับความแห้งแล้ง โดยรอบๆหมู่บ้านจะล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา และมีป่าไม้ทึบบางส่วน ป่าไม้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ป่าส่วนใหญ่เป็นป่าประเภทดิบชื้น ลักษณะภูมิอากาศเป็นมรสุมเมืองร้อน แบ่งออกเป็นสามฤดู คือ ฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูฝน สภาพทางเศรษฐกิจของบ้านโคกสี บ้านโคกสีมีอาชีพหลักคือ การทำไม้กวาด สวนยางพารา และการทำนา หลังจากเสร็จจากทำอาชีพหลัก ชาวบ้านโคกสีก็จะมีการทำอาชีพรอง เช่น การปลูกพืช ผลไม้ นอกจากนี้ ชาวบ้านโคกสียังมีการทำอาชีพเสริมอีก คือการทอผ้า เลี้ยงสัตว์ และเลี้ยงปลา การบริหารจัดการหมู่บ้าน บ้านโคกสี มีคณะกรรมการบริหารหมู่บ้าน ที่ทำหน้าที่เป็นแกนกลางการพัฒนาหมู่บ้าน จำนวน ยี่สิบห้า คน โดยมีนายทองพลสมีกลาง ผู้ใหญ่บ้านโคกสี เป็นประธานคณะกรรมการ และมีการแบ่งคุ้มการปกครองออกเป็น เก้า คุ้ม กลุ่มองค์กรสำคัญในหมู่บ้าน หนึ่ง กองทุนหมู่บ้านบ้านโคกสี มีนายสุปรีดาจุลาลม เป็นประธาน มีเงินทุนจำนวน สองล้านสองแสน บาท สอง โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ มีนายทองปนสมีกลางเป็นประธาน มีเงินทุนจำนวน สองแสนแปดหมื่น บาท สาม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกสี มีนายทองปนสมีกลางเป็นประธาน มีเงินทุนจำนวน หนึ่งแสนสี่พัน บาท สี่ กลุ่มสตรีทำไม้กวาดดอกหญ้าบ้านโคกสี มีนางสมควรสมดีตีเป็นประธาน มีเงินทุนจำนวน สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาท การดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโคกสี ดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยแยกการพัฒนา สาม ด้าน คือ การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน และการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร บ้านโคกสี มีครัวเรือนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคทุกครัวเรือน มีการเลี้ยงปลา เป็ด ไก่ และกบ ไว้ใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน เป็นการลดรายจ่ายในแต่ละวัน เฉลี่ยได้วันละ ห้าสิบ บาท หรือตกเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อครัวเรือน เฉลี่ยทั้งปี ชาวบ้านโคกสีสามารถลดรายจ่ายปีละ สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท นอกจากนี้ ในแต่ละครัวเรือนยังมีการแปรรูปอาหารไว้รับประทานในครัวเรือน ในช่วงที่อาหารขาดแคลน อาทิเช่น ปลาร้า ปลาแห้ง ผักดอง หน่อไม้ดอง เป็นการลดรายจ่ายภายในครัวเรือนได้อีกด้วย ตัวอย่างครัวเรือนที่สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารจนเป็นแบบอย่างให้ครัวเรือนอื่นปฏิบัติตามได้ ครัวเรือนที่หนึ่ง นางวิภารัตน์เผื่อนศรี อายุ หกสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่สอง อาศัยอยู่กับนายชัยยศเผื่อนศรี และบุตรสาว เป็นอดีตข้าราชการครู เป็นตัวอย่างการบริหารจัดการการฟื้นฟูพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีพื้นที่ทั้งหมด สิบ ไร่ แบ่งการบริหารออกเป็นส่วนๆดังนี้ พื้นที่สำหรับปลูกบ้านจำนวนหนึ่งไร่ พื้นที่สำหรับทำนาจำนวนหนึ่งไร่ พื้นที่สำหรับปลูกยางพาราจำนวนสามไร่ พื้นที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ และสระปลาจำนวนหนึ่งไร่ และพื้นที่ปลูกผักสวนครัวผลไม้อีกจำนวนสี่ไร่ โดยมีการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกผลไม้ไว้รับประทาน ซึ่งไม่มีการใช้สารเคมีเลย นอกจากนี้ ยังมีการเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด ไก่ ทำน้ำหมักชีวภาพ ครอบครัวสามารถลดรายจ่ายได้วันละ หนึ่งร้อย บาท เดือนละ สามพัน บาท ปีละ สามหมื่นหกพัน บาท นอกจากนี้ยังมีรายได้เพิ่มจากการขายผัก ผลไม้ เป็ด ไก่ ปลา ปีละไม่น้อยกว่า สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท โดยบ้านนี้จะมีคติพจน์ในการดำรงชีวิต ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ทำทุกอย่าง ทำทุกวัน จนเป็นวิถีชีวิต ครัวเรือนที่สอง นายสุปิดาจุลาลม อายุ หกสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง อาศัยอยู่กับภรรยาคือนางลำไยจุลาลม โดยทำการเกษตรแบบผสมผสานบนพื้นที่ เจ็ด ไร่ และมีการบริหารจัดการพื้นที่ ปลูกบ้านจำนวน หนึ่ง ไร่ พื้นที่ทำนาจำนวน หนึ่ง ไร่ พื้นที่ปลูกยางพาราจำนวน หนึ่ง ไร่ พื้นที่เลี้ยงเป็ด ไก่ สระปลาอีกจำนวน หนึ่ง ไร่ และพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัวผลไม้จำนวน สาม ไร่ มีการปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกผลไม้ชนิดต่างๆ มีการเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด ไก่ หมู มีการนำมูลของสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยใช้ในพืชที่เพาะปลูก แต่เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ได้สนับสนุนพลังงานแสง ได้สนับสนุนพลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้ง เพื่อให้ใช้ในกลุ่มเกษตรกรผู้ทำนาขาดน้ำ โดยมีนายสุปิดาจุลาลม ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้อยู่ในกลุ่มนี้ ครอบครัวสามารถลดรายจ่ายได้วันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ตกเดือนละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท ปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นหกพัน บาท นอกจากนี้ยังมีรายได้เพิ่มจากการขายผัก ผลไม้ ไก่ เป็ด ปลา ปีละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และหมู ปีละ หนึ่งหมื่น บาท
ครัวเรือนที่สาม นายสมเกียรติ เหวชัยภูมิ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด อาศัยอยู่กับนางจันเพ็ญ สัมมนา อายุ หกสิบเอ็ด ปี พี่สาว รับราชการอยู่โรงพยาบาลนาทม ทั้งสองคนได้หันมาทำการเกษตรผสมผสานแบบเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ สามจุดสาม ไร่ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ พื้นที่ปลูกบ้านจำนวน หนึ่ง ไร่ พื้นที่ คลองไส้ไก่เลี้ยงปลา พื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัว ผลไม้ และใช้พลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้โซลาร์เซลล์ในการผลักดันน้ำ เพื่อรดต้นไม้และพืชผักในบริเวณสวนจำนวน สองจุดสาม ไร่ โดยมีการปลูกพืชผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษ พืชผักสวนครัว ปลูกผลไม้ชนิดต่างๆ และเลี้ยงปลาอีกหลายชนิดในคลองไส้ไก่ ครอบครัวสามารถลดรายจ่ายได้วันละ หนึ่งร้อย บาท ตกเดือนละ สามพัน บาท ปีละ สามหมื่นหกพัน บาท นอกจากนี้ยังมีรายได้เพิ่มจากการขายผักผลไม้ ปลา ปีละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครัวเรือนที่สี่ นายสุรพลเหวชัยภูมิ อายุ ห้าสิบ ปี และนางสายสมรเหวชัยภูมิ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ก่อนหน้านี้ประกอบอาชีพเป็นแม่ค้าขายขนมจีน ต่อมามีบุตรฝาแฝด มีความคิดอยากให้ลูกๆ มีอยู่มีกิน มีอาหารโดยไม่ต้องไปรับจ้างใคร จึงหันมาทำอาชีพเกษตร ได้ปลูกพืชผักสวนครัว ผลไม้ ปลูกข้าว ปลูกยางพารา ขุดสระเลี้ยงปลา ในพื้นที่สี่ไร่ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆดังนี้ พื้นที่ปลูกบ้านจำนวนหนึ่งไร่ พื้นที่เลี้ยงไก่ ขุดสระเลี้ยงปลา พื้นที่ปลูกผักสวนครัว ผลไม้ ในบริเวณสวนจำนวนสามไร่ ปลูกพืชผักผลไม้โดยไม่ใช้สารเคมี ปลูกผักสวนครัว ปลูกไม้ผลชนิดต่างๆ และเลี้ยงปลาอีกหลายชนิด เลี้ยงเป็ด ไก่ สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนได้วันละหนึ่งร้อยบาท เฉลี่ยเดือนละ สามพัน บาท ปีละ สามหมื่นหกพัน บาท นอกจากนี้ ครัวเรือนยังมีการแปรรูปอาหาร อาทิ การแปรรูปหน่อไม้ดอง เก็บไว้กินในครัวเรือนได้ทั้งปี และยังมีการแบ่งปันผลไม้ให้กับครัวเรือนที่กักตัวโควิดในชุมชน ครัวเรือนที่ห้า นายกาบเหวชัยภูมิ อายุ เจ็ดสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสี่ อดีตเคยเป็นหมอดินประจำหมู่บ้าน และเป็นตัวแทนเกษตรกรอำเภอนาทม ในการศึกษาการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และการแก้ไขปัญหาของดิน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ มีอาชีพเสริมทำไม้กวาด อาศัยอยู่กับนางบุตร เหวชัยภูมิ ภรรยา อายุ เจ็ดสิบห้า ปี ทั้งสองมีการใช้วิถีชีวิตอยู่อย่างพอเพียง โดยการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินภายในครัวเรือน เป็นการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายภายในบ้าน และครัวเรือนยังมีรายได้เสริมจากการทำไม้กวาด เฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ครัวเรือนที่หก นายสมศักดิ์ตั้งเกียรติไพศาล อายุ ห้าสิบเก้า ปี บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป็นคนกรุงเทพมหานครโดยกำเนิด แต่งงานกับนางสวรรค์ตั้งเกียรติไพศาล มีการปลูกพืชผักสวนครัวและผลไม้ในพื้นที่ขนาด สามร้อย ตารางวา แบ่งเป็นผักและผลไม้ที่ปลูกในบ้าน แบ่งปันผักผลไม้ที่ปลูกในบ้านให้กับเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง นอกจากนี้ คุณพ่อสมศักดิ์ได้ตัดเย็บรองเท้าเพื่อขายเป็นรายได้เสริม พร้อมทั้งแม่สวรรค์ได้แปรรูปอาหารทำส้มผักเสี้ยน และทำไม้กวาดเป็นอาชีพ ครัวเรือนที่เจ็ด นายคมคายสมีกลาง อายุ สี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ด มีอาชีพทำไม้กวาดส่งขาย เป็นอาชีพหลัก มีการน้อมนำวิถีชีวิตพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า มาใช้ในชีวิตประจำวัน มีการปลูกผักในบริเวณบ้านขนาด สามร้อย ตารางวา ไว้รับประทานเอง เป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือน ปลูกไม้ผลไว้รับประทานเอง ครัวเรือนนี้สามารถเป็นจุดเรียนรู้ด้านการผลิตไม้กวาดของชุมชน ครัวเรือนที่แปด นางราตรีแก้วมณีชัย และนายวีรชัยพิลาอาพิษ อายุ สี่สิบสาม ปี สามี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสาม มีอาชีพทำไม้กวาดส่งขาย เป็นอาชีพที่ได้สร้างรายได้ให้กับครัวเรือน มีการปลูกผักในบริเวณบ้านขนาด สามร้อย ตารางวาไว้รับประทานเอง ปลูกไม้ผลไว้รับประทานเอง ครัวเรือนที่เก้า นางแรมใจอุตรทุม อายุ ห้าสิบ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่สี่ ประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอนาทม ประธานคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดอนเตย เคยเป็นผู้เข้าร่วมอบรมโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงจิตอาสาพัฒนาชุมชน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริ มาใช้ในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำการเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่สองไร่ โดยในแปลงมีการสร้างที่อยู่อาศัย ขุดคลองไส้ไก่ลึก สาม เมตร ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เพื่อเลี้ยงปลา ปลูกพืชผักสวนครัวเกือบทุกชนิด ครัวเรือนมีการลดรายจ่าย มีการทำขยะเปียกลดโลกร้อน การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน บ้านโคกสีได้มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในชุมชน โดยให้ครัวเรือนทำความสะอาดบริเวณบ้านของตัวเอง ชุมชนได้กำหนดให้ทุกวันศุกร์เป็นวันร่วมใจกันทำความสะอาดบริเวณที่สาธารณะ เช่น วัด ศาลาประชาคม ถนนรอบหมู่บ้าน มีการคัดแยกขยะ โดยให้ทุกครัวเรือนมีการคัดแยกขยะ ขวดพลาสติก กล่องโฟม กล่องกระดาษ นำไปขายให้กับกองทุนขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนเตย และเศษอาหารนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ทั้งนี้ยังมีการนำยางรถยนต์เก่ามารีไซเคิล เป็นกระถางผักแจกจ่ายให้กับชุมชน ในหมู่บ้านไว้ปลูกผักได้อีกด้วย นอกจากนี้คนในชุมชนยังมีการจัดบ้านเรือนตัวเองให้สวยงามสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ตามคติพจน์กรมการพัฒนาชุมชน หน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน ในบ้านงาม สาม การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ชุมชนมีการปฏิบัติศาสนกิจเป็นประจำ ทำบุญใส่บาตรทุกเช้า สวดมนต์ไหว้พระ ทำวัตรเย็นทุกวันพระ คนในชุมชนมีการแบ่งปันอาหาร สร้างความเอื้อเฟื้อให้แก่กันของคนในชุมชน สร้างความสามัคคีของผู้นำและคนในหมู่บ้าน กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา สร้างศูนย์เรียนรู้ จุดแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าของหมู่บ้าน มีการสร้างครัวชุมชน นอกจากนี้บ้านโคกสียังมีศูนย์เรียนรู้ของหมู่บ้านคือ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา แปลงของนางบุญโฮมสีฟ้า และศูนย์จำหน่ายไม้กวาดของกลุ่มสตรีมาทำไม้กวาด ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอนาทม